วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง Viswasam ก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัฐทมิฬนาดู ผู้มีอิทธิพลสองฝ่ายขัดแย้งกัน เรื่องการจัดงานเทศกาลประจำปี ว่าในปีนี้จะให้มีการจัดงานอยู่หรือไม่ เนื่องจากหลายคนเชื่อว่าเทศกาลนี้จะนำพาหมู่บ้านสู่ความวุ่นวาย ซึ่งความขัดแย้งนี้ก็ลุกลามบานปลายจนต้องนัดมาหาข้อตกลงกันโดยปราศจากอาวุธและการทะเลาะวิวาท แต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองฝ่ายก็ถกเถียงกันไปมา ไม่มีใครยอมใคร จนกระทั่งชายคนหนึ่งเข้ามา เขามีชื่อว่าดูไร ซึ่งเขาเป็นเจ้าของโรงสีที่ชาวบ้านเคารพยำเกรง ราวกับเป็นผู้ปกครองหมู่บ้านนี้ ทันทีที่เขามาถึงสถานที่นัดเจรจา ชาวบ้านด้านนอกก็ยกมือไหว้ต้อนรับ ส่วนคนด้านในก็ลุกขึ้นไหว้เขา ทั้งฝ่ายเดียวกับดูไรและฝ่ายอริหลังจากที่ดูไรมาได้ไม่นาน พวกเขาก็ได้ข้อตกลงว่าจะให้มีการจัดงาน เนื่องจากดูไรเห็นว่าเทศกาลนี้มีประโยชน์หลายๆอย่าง ทั้งทำให้ชาวบ้านมีความสุข มีความหวัง และทำให้หมู่บ้านเจริญรุ่งเรือง หลังจากนั้นงานเทศกาลก็ถูกจัดขึ้นอย่างคลึกครื้น ชาวบ้านมาร่วมงานกันจำนวนมาก โดยมีประธานในงานเป็นดูไรและครอบครัว แต่ในระหว่างที่มีการแจกการ์ด คนที่จัดทำก็รีบไปขัดขวางไม่ให้ดูไรเห็น เนื่องจากในการ์ดมีชื่อภรรยาเก่าของดูไรอยู่ด้วย แต่สุดท้ายดูไรก็เห็นมัน คนที่จัดทำการ์ดเลยบอกว่าจะเรียกคืนการ์ดทั้งหมดมาแก้ไข แต่ดูไรก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกจากนั้นดูไรก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดงาน แต่เขาก็ไม่สามารถเป็นประธานได้จนจบ เนื่องจากในขั้นตอนสุดท้าย ตามธรรมเนียมแล้วจะต้องให้คู่สามีภรรยาทำร่วมกัน ดูไรจึงได้แต่ยืนมองด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แต่ญาติๆที่รู้จักดูไรดี ก็รู้ว่าเขาไม่ได้มีความสุขเลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะย่าของเขาที่หนีมานั่งร้องห่มร้องไห้ ดูไรเลยไปถามว่างานเทศกาลที่เขามีความสุขกันแบบนี้ แต่ทำไมย่าร้องไห้ ย่าเลยถามกลับไปว่า แล้วแกมีความสุขหรอจากนั้นญาติๆก็เข้ามาเตือนสติดูไร ให้เขาหยุดหลอกตัวเองว่าโอเคดี หยุดหลอกตัวเองว่ามีความสุข ซึ่งญาติก็เสนอตัวที่จะช่วยไปตามภรรยาของดูไรกลับมา ส่วนย่าก็ให้ดูไรตามไปง้อ ถือซะว่าทำให้ย่ามีความสุขก่อนตาย หลังจากนั้นดูไรและน้าของเขาสองคนก็เดินทางไปมุมไบเพื่อตามง้อภรรยาของดูไร ซึ่งเธอมีชื่อว่านิรันดร์โดยในตอนนี้เธอเป็นถึงเจ้าของบริษัทพัฒนายา หลังจากที่ดูไรเดินทางไปถึงมุมไบ เขาก็ได้ไปพักกับคนรู้จักที่เป็นเจ้าของร้านชา เช้าวันต่อมา ดูไรและนานาก็เดินทางไปรอเจอนิรันดร์ที่บริษัทของเธอ ซึ่งดูไรก็ไปนั่งรออยู่นาน แต่นิรันดร์ก็ไม่ยอมออกมาเจอ โดยอ้างว่ามีประชุมสำคัญ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็เดินออกไปขึ้นรถ โดยไม่หันมามองดูไรเลยแม้แต่น้อย ซึ่งนิรันดร์ก็ไปรอรับลูกสาวที่กำลังซ้อมวิ่งสำหรับการแข่งขันคัดตัวระดับชาติ โดยลูกสาวของเธอมีชื่อว่าสวิตา ทางด้านดูไรก็ตามไปดูด้วย เมื่อเขาได้เห็นลูกสาวก็ยิ้มดีใจ ซึ่งเขาก็คงจะคิดถึงลูกมากๆ จนอยากเข้าไปหาใจแทบขาด แต่หลังจากนั้นไม่นาน นิรันดร์ก็พาลูกกลับไปโดยไม่สนใจดูไรอีกครั้ง ซึ่งมันก็ทำให้ดูไรถอดใจที่จะง้อขอคืนดี เขาจึงตัดสินใจที่จะกลับจากนั้นนิรันดร์ก็มีประชุมด่วน สวิตาเลยต้องกลับบ้านไปก่อน แต่ในระหว่างทางก็มีคนร้ายจำนวนมากขี่มอไซค์มาล้อมรถของสวิตาเอาไว้ ซึ่งเธอก็กลัวมากๆจึงได้โทรไปหาแม่ ทางด้านนิรันดร์ก็เข้าใจว่าดูไรส่งลูกน้องมาแย่งตัวลูกสาวกลับไป จึงโทรไปต่อว่าและข่มขู่ให้เขาเลิกทำ ทางด้านดูไรก็ยังไม่ค่อยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาคิดอยู่อย่างเดียวคือ ไม่ว่าคนร้ายจะเป็นใคร เขาจะไม่ยอมให้ลูกสาวเป็นอะไรไปอย่างแน่นอนตัดฉากไปที่สวิตา หลังจากที่ถูกคนร้ายไล่ตามมาได้สักพัก คนขับรถก็กลัวจนทิ้งรถวิ่งหนีไปคนเดียว ทำให้สวิตาต้องตกอยู่ในอันตรายมากขึ้นไปอีก ซึ่งเธอก็ได้โทรไปบอกแม่ว่า ตอนนี้คนร้ายกำลังถือมีดวิ่งไล่ตามเธอมา ทางด้านนิรันดร์ก็เป็นห่วงลูกมากๆ เธอพยายามรีบตามไปช่วยลูกให้เร็วที่สุด แต่ก็เหมือนว่าจะไม่ทัน เพราะในตอนนี้ฝนตกหนักจนรถติด เธอจึงได้แต่บอกลูกให้วิ่งหนีไปเรื่อยๆ แต่มันก็ยากที่เด็กสาวจะหนีจากคนร้ายหลายสิบคนได้ทันใดนั้นเองก็มีลุงคนหนึ่งแว้นมอไซค์พุ่งเข้าไปหาคนร้าย ซึ่งลุงคนนั้นก็คือดูไร และเป็นดูไรที่เต็มไปด้วยพลังที่จะปกป้องลูก เขาลุยเดี่ยวเข้าไปจัดการคนร้าย แน่นอนว่าคนร้ายพวกนั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลย ในขณะเดียวกัน สวิตาก็ได้บอกกับแม่ว่ามีลุงคนหนึ่งมาช่วยเธอไว้ ซึ่งนิรันดร์ก็พอจะรู้ว่าลุงคนนั้นคือใคร ทางด้านคนร้ายเมื่อเห็นว่าสู้ดูไรไม่ได้ จึงจะพุ่งเป้าไปที่สวิตา ซึ่งเธอก็ได้วิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัว นิรันดร์เลยบอกลูกไปว่าไม่ต้องกลัว เขาคนนั้นช่วยลูกได้แน่นอน ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ โดยดูไรได้ตามมาปกป้องลูกจากคมดาบ แล้วก็จัดการคนร้ายจนหมด แต่แล้วทันใดนั้นสวิตาก็เป็นลมหมดสติไป ดูไรเลยรีบพาลูกไปส่งโรงพยาบาล ในระหว่างนั้นก็มีชายคนหนึ่งโทรเข้ามาในโทรศัพท์ของหนึ่งในคนร้าย ซึ่งก็น่าจะเป็นคนที่สั่งฆ่าสวิตา ดูไรเลยใช้โอกาสนี้ข่มขู่ไปว่า ก่อนที่จะแตะต้องเด็กคนนี้ แกควรดูให้ดีหน่อยว่าพ่อแม่ของเธอเป็นใคร ชายคนนั้นเลยถามไปว่าแล้วแกเป็นใคร ทางด้านดูไรก็บอกว่าเป็นพ่อของเด็กคนนี้ พร้อมกับบอกชื่อและที่อยู่จริงไปอย่างไม่เกรงกลัวอะไรตัดฉากไปเมื่อ10 ปีก่อน ดูไรเป็นที่เคารพนับถือ และเป็นที่น่าเกรงขามของคนทั้งหมู่บ้านตั้งแต่ยังหนุ่ม ถึงแม้หลายๆ ครั้งดูไรจะแก้ปัญหาและช่วยเหลือชาวบ้านโดยการใช้ความรุนแรง แต่เขาก็เป็นที่รักใคร่ของทุกคน วันหนึ่ง นิรันดร์ซึ่งในตอนนั้นเป็นแพทย์อาสาได้เดินทางมาที่หมู่บ้าน เพื่อเปิดศูนย์บริการทางการแพทย์เคลื่อนที่ เมื่อใกล้จะถึงชาวบ้านก็แนะนำให้ไปขอความช่วยเหลือในเรื่องการตั้งแคมป์กับดูไร โดยชาวบ้านคนนั้นบอกว่าดูไรเป็นคนใจดี มีน้ำใจ คนทั้งหมู่บ้านเชื่อฟังเขา ทันใดนั้นดูไรก็แว้นมอไซค์มาพอดี ซึ่งเขาก็ได้ไล่ทุบไล่ตีพวกนักเลงที่แอบต้มเหล้าเถื่อน หลังจากนั้นก็มีคนมาส่งข่าวดูไรว่าเขาถูกแจ้งความจับ ทำเอาชาวบ้านถึงกับตกใจกันใหญ่ ไม่นานหลังจากนั้น โรงพักก็เต็มไปด้วยชาวบ้านที่ไม่พอใจ ซึ่งพวกเขาก็ได้มาประท้วงและปกป้องดูไร ทางด้านตำรวจเองก็กลัวและไม่อยากทำแบบนี้ แต่ก็ต้องทำไปตามกฎหมาย ทันใดนั้น นิรันดร์ก็เข้ามาแสดงตัวว่าเป็นคนแจ้งจับดูไร ในข้อหาทำร้ายร่างกายและทำรถพัง ซึ่งเธอก็ได้ถ่ายคลิปในตอนนั้นมาเป็นหลักฐานด้วย เมื่อดูไรเห็นคลิปเขาก็ดีใจใหญ่ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่เคยเห็นท่วงท่าลีลาการชกต่อยของตัวเองเลย จากนั้นเขาก็บอกให้ชาวบ้านทุกคนกลับไป และบอกให้น้าเอาคลิปนี้ไปออกอากาศในช่องท้องถิ่น แล้วก็เข้ามากวนทีนนิรันดร์โดยการเสนอจ้างให้เธอมาเป็นช่างกล้องประจำตัวเขา ทางด้านนิรันดร์ก็โมโห ไม่พอใจการทำงานของตำรวจ โดยเธอพยายามจะเอาผิดดูไรให้ได้ ซึ่งความกล้าหาญและความสวยของนิรันดร์มันก็ทำให้ดูไรสนใจในตัวเธอ และได้เข้าไปอยู่ในคุกตามที่เธอต้องการแต่โดยดี หลังจากนั้นนิรันดร์และทีมงานก็ได้ไปตั้งแคมป์รักษาชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำ แต่หลังจากนั้นไม่นาน พวกนักเลงก็บุกเข้ามาเรียกเก็บเงินค่าสถานที่ ทางด้านนิรันดร์ก็บอกว่าเธอได้รับอนุญาตกับทางการไปแล้ว แต่พวกนักเลงก็ไม่สน สั่งให้เธอเตรียมเงินค่าคุ้มครองไว้รอในอีก1 ชั่วโมง จากนั้นไม่นาน ชาวบ้านคนหนึ่งก็เข้ามาข่มขู่นักเลงพวกนั้นว่า ศูนย์การแพทย์แห่งนี้ได้รับการคุ้มครองจากดูไร แต่พวกนั้นก็ไม่กลัว เนื่องจากพวกเขารู้ว่าตอนนี้ดูไรติดคุกอยู่ ทางด้านชาวบ้านคนนั้นก็แทบช็อก เมื่อรู้ว่าคนอย่างดูไรติดคุก แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้แนะนำให้นิรันดร์ไปถอนแจ้งความ เพื่อให้เขามาช่วยคุ้มครอง ซึ่งเธอก็จำต้องทำตามนั้น หลังจากนั้นพวกนักเลงก็บุกไปทำลายข้าวของที่ศูนย์การแพทย์ แต่พอไปเจอดูไร พวกนักเลงก็กลัวหัวหด รีบพากันเข้ามาเคารพนบน้อมดูไรกันยกใหญ่ ทางด้านดูไรก็เลยใช้ให้พวกนักเลงช่วยขนข้าวของทั้งหมดไปที่โรงสีของเขา เนื่องจากดูไรจะให้ยืมสถานที่และช่วยเหลือด้านอื่นๆ ในตอนแรกนิรันดร์ก็ไม่อยากรับความช่วยเหลือ แต่พอได้รู้ว่าดูไรทำเพื่อคนในหมู่บ้านเธอก็ตกลง หลังจากนั้นดูไรก็ตามจีบนิรันดร์และพาเธอไปทำความรู้จักญาติๆของเขา แต่ดูไรก็จีบแบบกล้าๆกลัวๆไม่เคยพูดให้ชัดเจนเลยสักครั้ง จนกระทั่งเขาได้รับบาดเจ็บ และนิรันดร์ก็ได้ฉีดยาแก้ปวดให้ ซึ่งดูไรก็เมายาแก้ปวด จนพูดจีบและชมนิรันดร์แบบตรงๆ โดยที่เขาก็ไม่รู้ตัว แต่มันกลับทำให้นิรันดร์เริ่มสนใจในตัวดูไรขึ้นมา ทางด้านดูไรก็ไม่รอช้า เดินหน้าจีบเธอต่อ โดยเขาได้รวบรวมความกล้า พูดชมเธอต่อหน้าคนอื่นๆ ทำเอานิรันดร์เขินจนทำตัวไม่ถูก แต่หลังจากนั้นไม่นาน ก็ถึงเวลาที่เธอต้องกลับมุมไบ ซึ่งดูไรและชาวบ้านก็พากันมาส่งเธอกันอย่างอบอุ่น หลายวันต่อมา นิรันดร์กลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้งพร้อมกับพ่อของเธอ โดยการกลับมาในครั้งนี้ก็เพื่อสู่ขอดูไร ซึ่งมันก็ทำเอาดูไรถึงกับดีใจปนงงๆ จนต้องเรียกนิรันดร์ไปถามเพื่อความมั่นใจ เพราะที่ผ่านมาเธอไม่มีทีท่าว่าจะชอบดูไรเลย แถมเขายังรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อย นิรันดร์เลยบอกว่าคุณไม่ต่ำต้อยเลย คุณเป็นคนดี เข้าใจชาวบ้าน เป็นถึงเจ้าของโรงสี แล้วคุณก็หล่อด้วย นอกจากนี้เธอยังบอกอีกว่า เธอมีความสุขและรู้สึกอบอุ่นเวลาได้อยู่กับดูไรและเหล่าบรรดาญาติของเขา เธอได้เห็นความสุขของชาวบ้านที่มีดูไรปกครอง และที่สำคัญนิรันดร์บอกว่าเธอรู้สึกปลอดภัยเวลาได้อยู่กับดูไร หลังจากนั้นพวกเขาก็แต่งงานกัน และใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุข ทุกวันของทั้งคู่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ วันหนึ่ง นิรันดร์ได้รับข่าวดีว่างานวิจัยของเธอได้รับการตีพิมพ์ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และเสนอให้เธอไปฝึกงานที่นั่น ซึ่งเธอก็อยากไปมากๆ แต่สุดท้ายเธอก็ต้องทิ้งโอกาสนี้ไป เนื่องจากเธอมารู้ที่หลังว่ากำลังตั้งท้อง ซึ่งเธอก็เลือกที่จะใช้เวลาหลังจากนี้อยู่กับดูไร ทางด้านดูไร เมื่อรู้ว่ากำลังจะได้เป็นพ่อคนเขาก็ดีใจมากๆ เฝ้ารอคอยวันที่จะได้อุ้มลูกแต่หลังจากที่ลูกเกิดมา นิรันดร์ก็เริ่มมีความรู้สึกเป็นกังวล ที่ผ่านมาในฐานะภรรยา เธอสามารถยอมรับการมีเรื่องชกต่อย และการใช้ความรุนแรงของดูไรได้ แต่ในตอนนี้เธออยู่ในฐานะแม่ด้วย ซึ่งเธอก็ไม่อยากให้ลูกต้องมาเจอเรื่องแบบนี้วันหนึ่งดูไรพาลูกไปรับนิรันดร์ที่สถานีรถไฟ แต่ระหว่างทางเขาก็ถูกคู่อริดักฆ่า ถ้าดูไรตัวคนเดียวเขาก็น่าจะจัดการศัตรูได้สบายๆ แต่ในครั้งนี้เขาต้องทั้งสู้และปกป้องลูกไปด้วย ซึ่งมันก็ทุลักทุเลและใช้เวลานานพอสมควรกว่าเขาจะจัดการศัตรูได้หมดเมื่อไปถึงสถานีรถไฟก็ไม่เจอนิรันดร์ซึ่งเธอก็ได้กลับมาที่บ้านก่อนแล้ว พอเธอเห็นดูไรที่กลับมาในสภาพที่ตัวเปื้อนเลือด เธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก ทางด้านดูไรก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ลูกปลอดภัย ตอนนี้ก็หลับอยู่ แต่พอนิรันดร์อุ้มลูกมาดูเธอก็แทบช็อก เพราะจริงๆแล้วลูกไม่ได้หลับ แต่ถูกฟันที่คอ จากนั้นพวกเขาก็รีบพาลูกไปโรงพยาบาล ระหว่างรอการรักษา นิรันดร์ก็ร้องไห้เสียใจ และโทษว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะดูไรทางด้านดูไรก็เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นแม่ เพราะเขาก็เจ็บปวดมากๆในฐานะพ่อเช่นกัน แต่เขาก็ทำได้เพียงปลอบใจนิรันดร์ว่าลูกจะไม่เป็นอะไร ทางด้านนิรันดร์ก็ทนอยู่แบบนี้ไม่ได้ ซึ่งเธอก็ตัดสินใจที่จะหนีกลับมุมไบพร้อมกับลูก เพราะเธอรับนิสัยชอบทะเลาะวิวาทของดูไรไม่ได้อีกต่อไปตัดฉากกลับมาที่ปัจจุบัน หลังจากที่ช่วยชีวิตสวิตามาได้แบบบุดหวิด นิรันดร์ก็ให้ตำรวจช่วยตามสืบหาตัวคนบงการ ซึ่งเธอก็คาดเดาไว้ว่าน่าจะเป็นคู่แข่งทางธุรกิจ แต่จนกว่าจะจับตัวคนร้ายได้ สวิตาก็ไม่ปลอดภัยที่จะอยู่ที่นี่ นิรันดร์จึงจะส่งลูกไปอยู่ที่ต่างประเทศ แต่โค้ชของสวิตาไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เขาอยากให้สวิตาได้ไปซ้อมวิ่ง และลงแข่งคัดตัวกรีฑาแห่งชาติที่จะมีขึ้นในอีก10วันต่อจากนี้ ซึ่งการได้เป็นตัวแทนระดับชาติมันก็เป็นความฝันของสวิตาและก่อนหน้านี้เธอก็ซ้อมหนักมากเพื่อที่จะแข่งคัดตัว แต่สุดท้ายนิรันดร์ก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากกว่าความฝันของลูก ทันใดนั้นเอง ดูไรที่ยืนฟังอยู่และเขาก็อยากให้ลูกสาวได้ทำตามความฝัน เขาจึงเข้าไปเสนอตัวปกป้องสวิตา ซึ่งเขาก็รู้ดีว่านิรันดร์คงไม่อยากให้ลูกสาวได้เจอพ่ออย่างเขา ดูไรจึงสัญญาว่าจะปกป้องลูกสาวในฐานะบอดี้การ์ด โดยจะไม่เปิดเผยตัวว่าเป็นพ่อ หลังจากนั้นดูไรก็ได้ขนของย้ายเข้าไปที่บ้านของนิรันดร์ในฐานะลูกจ้าง ซึ่งในตอนนี้เธอก็กำลังฟังรายงานความคืบหน้าของการสืบสวน ในระหว่างที่ตำรวจรายงานชื่อผู้ต้องสงสัยแต่ละคน ดูไรก็สามารถบอกได้ว่าคนไหนน่าสงสัยบ้าง เนื่องจากก่อนหน้านี้ ดูไรได้ไปตามสืบมาด้วยวิธีของเขาเองแล้ว แต่ที่สำคัญคือในรายชื่อผู้ต้องสงสัยของตำรวจ ก็มีดูไรที่เป็นสามีเก่าของนิรันดร์อยู่ด้วย หลังจากนั้นดูไรก็พาสวิตาไปส่งเพื่อซ้อมวิ่ง ซึ่งเขาก็ดูแลลูกสาวเป็นอย่างดี จนเกินกว่าที่บริการเขาทำกัน ไม่ว่าจะเป็นถือของให้ คอยเชียร์ให้กำลังใจในการฝึกซ้อม อีกทั้งยังชวนคุยให้สวิตาไม่เหงาด้วย ซึ่งดูไรก็ได้ถามเธอไปว่าทำไมหนูถึงวิ่งได้เร็วจัง สวิตาก็ตอบไปว่ามันเป็นเพราะพ่อของหนู เมื่อดูไรได้ยินแบบนั้นเขาก็ดีใจมาก แต่พอสวิตาบอกว่าเธอใช้ความโกรธเกลียดที่มีต่อพ่อมาเป็นแรงผลักดัน ซึ่งเธอก็เกลียดพ่อที่ไม่เคยมาหา ไม่เคยมาทำหน้าที่ของคนเป็นพ่อกับเธอเลย ทางด้านดูไรเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เสียใจจนกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาจึงออกไปยืนกลางสายฝน เพื่อไม่ให้สวิตาเห็นน้ำตา หลังจากนั้นเธอก็ลงมาเล่นฝนอย่างสนุกสนาน แล้วก็เดินเที่ยวเล่นไปกับดูไรอย่างสบายใจ ทางด้านดูไรก็มีความสุขมากที่ได้ใช้เวลากับลูกสาว ถึงแม้ในตอนนี้จะไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้หลังจากนั้นทั้งคู่ก็กลับบ้านไปในสภาพที่เปียกปอน ซึ่งมันก็ทำให้นิรันดร์ไม่พอใจทั้งสองคน โดยเฉพาะดูไร แต่เขากลับยิ้มดีใจที่โดนบน เนื่องจากมันทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นครอบครัว พอสวิตาไปพูดปกป้องดูไรไม่ให้แม่ด่าเขาก็ยิ่งรู้สึกดีมากขึ้นไปอีกตัดฉากไปที่เวีย ผู้บริหารบริษัทยักษ์ใหญ่ ซึ่งเขาก็คือคนที่สั่งฆ่าสวิตา เนื่องจากเขาคิดว่าสวิตาเป็นคนที่ทำให้นีฮาลูกสาวของเขาต้องเป็นอัมพาตตัดฉากไปในอดีต เวียและลูกสาวสนิทกันมากๆ เขาให้ความรักความอบอุ่นกับลูกสาวเป็นอย่างดี ทางด้านนีฮาในตอนนั้นก็มีความสามารถในการวิ่งมาก เธอกวาดรางวัลและชนะการแข่งขันมาเยอะแยะมากมาย จนในที่สุดเธอก็มาถึงจุดที่เจอกับคนที่เก่งกว่า คำว่าที่หนึ่งเริ่มห่างไกลเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็ทำให้เด็กสาวคนหนึ่งรู้สึกแย่มากๆ แต่ที่เลวร้ายไปกว่านั้นก็คือการที่พ่อไม่รักและไม่คุยกับเธอเหมือนอย่างเมื่อก่อน ซึ่งมันก็เป็นเพราะเวียเป็นคนที่ยึดติดกับความสำเร็จ ยึดติดกับการเป็นที่หนึ่งมากๆ โดยตัวเขาเองก็มีความสามารถและความมุ่งมั่น จนตัวเองได้เป็นที่หนึ่งอย่างที่เขาคาดหวังไว้ เรียนได้ที่หนึ่ง แข่งกีฬาก็ได้เหรียญทอง ได้เป็นนักธุรกิจอันดับหนึ่งของเมือง ซึ่งเขาก็ได้คาดหวังให้ลูกสาวเป็นแบบนั้นด้วย แต่พอลูกสาวทำไม่ได้ เขาก็ทำตัวราวกับลูกสาวไม่มีตัวตน ไม่อยากเห็นหน้า ไม่อยากคุยด้วยทางด้านนีฮาก็เริ่มทนกับความรู้สึกแย่ๆแบบนี้ไม่ไหว เธอจึงเข้าไปถามพ่อว่าเธอต้องทำยังไงให้พ่อกลับมารักเหมือนเดิม ทางด้านเวียก็บอกลูกไปว่าการเอาชนะมันอยู่ในสายเลือดของพ่อ ดังนั้นถ้าลูกแพ้ลูกก็ไม่ใช่ลูกพ่ออีกต่อไป ถ้าลูกแพ้ความรักที่พ่อมีให้ก็จะหมดลง ดังนั้นเอาชนะให้ได้ไม่ว่าวิธีไหนก็ตามจำไว้ชัยชนะคือชีวิต ความพ่ายแพ้คือความตาย จากนั้นนีฮาก็อดทนซ้อมหนัก โดยมีความกดดันมหาศาลแบกไว้บนบ่าของเด็กสาวผู้น่าสงสาร เธอทุ่มเทแรงกายแรงใจที่มีให้กับการวิ่งเพื่อให้ได้เป็นผู้ชนะ จนเมื่อมาถึงวันแข่งคัดตัว นีฮาสามารถชนะไปได้อย่างขาดลอย โดยคนที่เข้าที่2ในตอนนั้นก็คือสวิตา แต่นีฮาทำได้ขนาดนี้ก็เพราะเธอใช้สารกระตุ้น ซึ่งสวิตาก็บังเอิญไปเห็นหลักฐานเข้าพอดี ถึงแม้นีฮาจะพยายามขอร้องไม่ให้สวิตาร้องเรียนเธอ แต่สวิตาก็ต้องทำ เพราะการแข่งขันวิ่งก็เป็นความฝันของเธอเหมือนกัน และเธอก็ไม่ยอมให้คนอื่นช่วงชิงมันไปด้วยวิธีสกปรกแบบนี้ ทางด้านนีฮาก็ไม่รู้จะทำยังไง เธอจึงไปที่ดาดฟ้าแล้วก็โทรบอกพ่อว่าหนูแพ้แล้ว ชัยชนะคือชีวิต ความพ่ายแพ้คือความตาย จากนั้นเธอก็โดดลงมาจากตึก แต่สุดท้ายเธอก็รอดชีวิตมาได้ เนื่องจากเธอตกลงมาติดที่กิ่งไม้ แต่อาการก็สาหัสมาก ระบบประสาทได้รับการกระทบกระเทือน หรือก็คือนีฮาเป็นอัมพาต และด้วยเหตุนี้เวียจึงพยายามตามฆ่าสวิตาเพื่อแก้แค้นให้ลูกสาวตัดฉากกลับมาที่ดูไร การที่เขามาเป็นบอดี้การ์ดให้สวิตา นอกจากจะได้ใกล้ชิดและดูแลลูกสาวแล้ว เขายังได้มองใบหน้าอันแสนสวยของภรรยาเก่าที่เขาคิดถึงมาโดยตลอดนับ10 ปี ในขณะเดียวกัน สวิตาก็มีผลการซ้อมที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็เป็นเพราะเธอได้กำลังใจจากดูไรในวันหนึ่งเธออยากไปงานวันเกิดของเพื่อนที่จัดขึ้นที่สวนสนุกมากๆ แต่นิรันดร์ก็สั่งห้ามไว้ ในขณะเดียวกันดูไรก็สังเกตเห็นว่ามีรถคนร้ายตามมา เขาจึงจะฝ่าฝืนคำสั่งของนิรันดร์โดยการพาสวิตาไปงานวันเกิดเพื่อน เพื่อใช้โอกาสนี้จัดการและจับตัวคนร้ายมาสืบหาตัวคนบงการ หลังจากที่ไปส่งสวิตาที่งาน ดูไรก็แฝงตัวอยู่ในผู้คน เพื่อคอยคุ้มกันลูกสาวและจัดการคนร้ายแบบเงียบๆทางด้านคนร้ายก็เข้ามาติดกับทีละคน ซึ่งดูไรก็สามารถเก็บคนร้ายได้โดยที่สวิตาและคนในงานไม่รู้ตัวเลย หลังจากนั้นดูไรก็ฝากให้น้าของเขาพาคนร้ายไปสอบสวน ส่วนตัวเขาก็พาลูกสาวกลับไปที่บ้าน ซึ่งแม่ของเธอก็รอบ่นอยู่เหมือนเคย และก็แน่นอนว่าดูไรรู้สึกดีมากๆที่ถูกบ่นตัดฉากไปที่คนร้ายที่จับตัวมาได้ เขาถูกซ้อมจนยอมบอกชื่อคนที่จ้างมา ซึ่งคนคนนั้นก็เป็นนักมวยสุดโหดที่หากินกับการต่อยมวยกรง ทางด้านดูไรก็ไม่รอช้า บุกเข้าไปใส่เดี่ยวอัดเขาจนเละ จากนั้นก็ถามว่าใครเป็นคนจ้างฆ่าสวิตา ซึ่งชายคนนั้นก็ยอมบอก เพราะไม่งั้นขาของเขาต้องหักแน่นอน หลังจากนั้นดูไรและนาทั้งสองก็บุกไปหาคนที่นักมวยซัดทอด หลังจากที่ถูกทรมานได้ไม่นาน เขาก็ยอมบอกชื่อคนที่สั่งมาอีกที จนในที่สุดดูไรก็รู้ว่าคนคนนั้นก็คือเวีย วันต่อมาในระหว่างที่เวียกำลังทำงานอยู่ เขาก็ต้องหนีออกมาจากตึก เนื่องจากสัญญาณไฟไหม้ดัง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นฝีมือของดูไร แล้วรถที่เวียขึ้นมาก็เป็นรถที่เขาเตรียมไว้ เพื่อรับเวียมาข่มขู่ให้เลิกตามฆ่าสวิตา ทางด้านเวียก็ข่มขู่กลับ โดยการบอกว่าเขายิ่งใหญ่และมีอำนาจมากแค่ไหน แต่คนอย่างดูไรก็ไม่มีทางที่จะกลัว เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องลูกสาว ทางด้านเวียที่ยังไม่รู้จักดูไรมากพอจึงไม่เกรงกลัวคำขู่และได้สั่งฆ่าสวิตาอีกครั้ง เมื่อดูไรรู้เรื่องเขาก็ทนไม่ไหว บุกไปหวังจะฆ่าเวียให้มันจบๆ แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้ เพราะในตอนนี้สวิตากำลังถูกคนร้ายหลายสิบคนไล่ล่าอยู่ ซึ่งเขาก็ต้องรีบไปช่วยลูกสาวให้ทัน ทางด้านสวิตาเธอก็กำลังหนีเอาตัวรอดด้วยความหวาดกลัว ซึ่งเธอก็ได้เข้าไปหลบในห้องน้ำ แต่พวกคนร้ายก็ตามมาเจอ และกำลังจะพังประตูและงัดฝาท่อเพื่อไปฆ่าเธอ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ดูไรก็เข้ามาช่วยเธอไว้ ซึ่งเขาก็ได้จัดการคนร้ายด้วยความเกลี้ยกล่อมพร้อมกับปลอบใจลูกสาวให้หายกลัว หลังจากจัดการคนร้ายจนหมด เขาก็พาสวิตาไปส่งที่บ้าน ซึ่งในระหว่างทาง เธอก็ได้บอกกับแม่ว่าเวลาหนูอยู่กับลุงหนูรู้สึกปลอดภัย หลังจากวันนั้นนิรันดร์ก็ได้เห็นว่าลูกสาวของเธอมีความสุขมากไม่ได้อยู่กับดูไรทำให้เธอเริ่มที่จะเปิดใจให้เขามากขึ้น ในที่สุดก็มาถึงวันแข่งคัดตัว ดูไรได้ให้ลูกสาวโทรไปคุยกับญาติๆของเขา เพื่อให้สวิตาได้มีกำลังใจในการแข่งขัน ซึ่งญาติก็แย่งกันคุยยกใหญ่ พวกเขาดีใจและมีความสุขมากๆ ทางด้านสวิตาก็มีความสุขที่ได้คุยเช่นกัน แต่ในระหว่างที่เธอกำลังคุยอย่างสนุกอยู่นั้น ลูกน้องของเวียก็ขับรถพุ่งไปหาเธอด้วยความเร็ว กว่าดูไรจะรู้ตัว เขาก็เข้าไปช่วยไว้แทบไม่ทัน ยังดีที่สวิตารอดมาได้ แต่ดูไรก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส จนต้องถูกนำตัวไปส่งห้อง ICU หลังได้รับการรักษา ดูไรก็ต้องนอนพักดูอาการอย่างใกล้ชิดที่โรงพยาบาล ซึ่งมันก็ทำให้สวิตาไม่มีคนดูแล หรือก็คือ เธอไม่สามารถไปแข่งวิ่งตามที่ฝันได้ แถมยังต้องเดินทางไปต่างประเทศโดยทันที แต่สวิตาก็เข้าใจดี ในตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอคือการให้ดูไรหายดี หลังจากนั้นนิรันดร์ก็ไปส่งลูกสาวที่สนามบิน แต่หลังจากนั้นไม่นาน ดูไรก็มาพาตัวลูกสาวไป เนื่องจากเขาไม่อยากให้ลูกสาวทิ้งความฝัน ซึ่งสวิตาก็ได้ขอให้ไปแวะรับนีฮามาด้วย แต่เวียที่ไม่รู้ว่าสวิตาไปรับมาด้วยความปรารถนาดี เขาก็เข้าใจว่าดูไรจับตัวมาเพื่อแก้แค้น เขาจึงบุกมากระทืบดูไรด้วยความโมโหร้าย ทางด้านดูไรที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ไม่สามารถสู้ได้ โดนตีโดนต่อยจนแทบจะหมดสติไป แต่พอเวียจะไปทำร้ายสวิตา เขาก็ฮึดสู้ขึ้นมาเพื่อปกป้องลูกเอาไว้ จากนั้นก็สั่งให้นิรันดร์พาลูกไปสนามแข่ง แต่ในระหว่างนั้นสวิตาก็สงสัยขึ้นมาว่าลุงเป็นใคร ทำไมถึงทำเพื่อเธอได้ถึงขนาดนี้ ทางด้านนิรันดร์ก็เลยบอกความจริงไปว่าเขาคือพ่อของลูก จากนั้นสวิตาก็ไปที่สนามแข่งได้ทันเวลา แต่เธอก็ไม่มีสมาธิในการแข่งเพราะเป็นห่วงพ่อ จึงทำให้เธออยู่ในอันดับสุดท้าย ทันใดนั้นเธอก็หันไปเห็นพ่อที่ข้างสนามทำให้เธอมีกำลังใจและฮึดสู้ จนสามารถชนะการแข่งได้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เวียก็ตามออกมาที่ข้างสนาม แล้วก็จะเข้าไปจัดการดูไร แต่เมื่อเขาเห็นลูกสาวอยู่ข้างสนาม เขาจึงได้รู้ว่าดูไรไม่ได้จับตัวลูกสาวเข้ามา แถมเธอยังสามารถขยับปรบมือยินดีให้กับสวิตาได้อีกด้วย ในขณะเดียวกันสวิตาก็วิ่งเข้ามากอดพ่อ ซึ่งเขาก็ดีใจมากที่ได้ยินลูกสาวเรียกเขาว่าพ่อ จากนั้นสวิตาก็เข้าไปหานีฮาทำให้เวียได้เห็นความรักความหวังดีที่สวิตามีให้ลูกของเขา อีกทั้งรู้สึกผิดที่เคยทำเรื่องไม่ดีลงไป ซึ่งเขาก็เข้าไปขอโทษดูไร ทางด้านดูไรก็ได้บอกว่าถ้าเด็กฆ่าตัวตาย มันจะไม่ใช่การฆ่าตัวตาย แต่มันคือการฆาตกรรม และฆาตกรก็คือพ่อแม่ที่กดดันพวกเขา ความชอบและความใฝ่ฝันของพ่อแม่ ไม่ควรเอาไปเป็นภาระของลูก เราควรปล่อยให้ลูกเติบโตอย่างมีความสุขตามที่พวกเขาเลือกเอง